กลัวแค่ตรงนี้แหละบัลเบร์เดเผยจุดแข็งของแมนยูที่ลูกทีมต้องระวังเป็นพิเศษ เอเนสโต บัลเบร์เดกุนซือแอตเลติกบิลเบาเตือนลูกทีมให้ระวังเกมรุกจากลูกตั้งเตะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก่อนลงสนามพบกันในศึกยูฟายูโรปาลีก สองพันยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า รอบรองชนะเลิศนัดแรกที่สนามซานมาเมส บัลเบร์เดยอมรับว่าแม้ยูไนเต็ดจะมีอันดับไม่ดีในพรีเมียร์ลีกอันดับ สิบสี่ แต่ก็ยังคงเป็นหนึ่งในทีมที่แข็งแกร่งที่สุดในยุโรปและมีศักยภาพสูงในบอลถ้วย แม้พวกเขาจะอยู่ในอันดับที่ไม่คาดคิดในลีก แต่เราไม่ควรลืมว่านี่คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหนึ่งในทีมใหญ่ของยุโรปและกำลังอยู่บนเส้นทางลุ้นแชมป์ยูโรปาลีก บัลเบร์เดเน้นย้ำว่ายูไนเต็ดอันตรายมากในจังหวะลูกเซตพีซโดยเฉพาะการเข้าทำจากผู้เล่นตัวสูงและแข็งแกร่งอย่างรัสมุส ฮอยลุน แฮร์รี่ แม็กไกวร์ และมัตไทเดลิกหากหายเจ็บทันลงสนามรวมถึงบรูโน่ แฟร์นันเดสที่ยิงฟรีคิกได้อย่างแม่นยำพวกเขาเล่นลูกนิ่งได้ดีมาก หากเรามัวแต่โฟกัสจุดใดจุดหนึ่ง ก็อาจพลาดจากอีกจุดได้ง่ายๆ กุนซือวัย หกสิบ ปีกล่าวด้วยว่านัดนี้สำคัญอย่างยิ่ง เพราะหากแอตเลติกบิลเบาทะลุเข้ารอบชิงได้พวกเขาจะได้เล่นนัดชิงในสนามเหย้าของตัวเอง ซึ่งเป็นแรงจูงใจสูงสุด เกมระดับนี้ความผิดพลาดเพียง สิบ นาทีอาจทำให้คุณตกรอบ และในทางกลับกัน ถ้าคุณเล่นดีแค่ สิบ นาทีก็อาจเปลี่ยนเกมได้นั่นคือสิ่งที่เราเห็นจากยูไนเต็ดในรอบก่อน คุณไม่มีโอกาสแก้ตัวเพราะนี่คือฟุตบอลน็อกเอาท์คุณต้องพร้อมรับมือกับทุกสถานการณ์